หวัดดี วันนี้น่ะ ไม่มีอะไรมาพูด ก็จะมาพูดแค่ว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ตามสไตล์แม่ผู้ใหญ่บ้าน หนึ่ง จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี สอง จงยินดีกับสิ่งที่คนอื่นได้ สาม ไม่ควรเอาใครมาเปรียบเทียบกับเรา สี่ ให้คิดเสมอว่าความสุขอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่มีใครสามารถหยิบยื่นความสุขให้เราได้ 100% ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง คุณลูกคุณหลาน หรือเพื่อน หรือคนที่เรารัก ไม่มีใครที่ไหนสามารถให้ความสุขกับเราได้ นอกจากตัวเราเอง และที่สำคัญ อย่าไปอิจฉาคนที่เขารวยกว่า ดีกว่า เด่นกว่า สวยกว่า หล่อกว่า อย่าไปอิจฉาเขา เปลี่ยนจากการอยากได้อยากมี ให้เป็นการให้กำลังใจตัวเอง ส่องกระจกทุกวัน ให้บอกตัวเองว่า ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันรวย ฉันเลิศ ฉันเก่งที่สุดแล้ว ฉันมีความสุขแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีใครนินทาเราว่าเราด้อยกว่า หรือไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ ก็อย่าไปถือสาเขา ให้เขาว่าไป คนที่มันพูดพื้นเรา ให้มันพูดไป ให้ปากสีกถึงดังพุ้น ให้มันปากสีกถึงโมโห เฮาไม่สนใจสักอย่าง มันนั่นแหละมีความทุกข์เอง เพราะฉะนั้นความสุขอยู่ที่ตัวเฮา จะใส่ใจกับใครอย่างไร ก็อยู่ที่ตัวเฮา อย่าไปสนใจค่ะ คนที่เขานินทาเรานู้น เขาจะมีความทุกข์ของเขาเอง เพราะเขาเว้าเอง เขาก็เป็นทุกข์เอง เฮาไม่ยินดี ไม่ยินร้ายกับคนที่เขาพูดให้กับเราสักอย่าง เฮาก็มีความสุข ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดี สวีดัส <laughs>